บ้านเกาะปันหยีจังหวัดพังงา เกาะปันหยีนะคะ เป็นชุมชนกลางน้ำที่เต็มไปด้วยเสน่ห์มากมาย และควรจะมาเยือนทีเดียวค่ะ สัมผัสกับวิถีชีวิตของหมู่บ้านที่ไม่มีแผ่นดินนะคะ มายาวนานกว่า สองร้อย ปี ที่นี่นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำทะลุนะคะ และภูเขาเขียนค่ะ ซึ่งมีภาพเขียนโบราณนะคะ เป็นรูปสัตว์และรูปคนต่างๆ อยู่ภายในถ้ำเชื่อว่าเป็นภาพเขียนสมัยโบราณนะคะ ก่อนประวัติศาสตร์ สะท้อนถึงอารยธรรมได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ มาลองเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวมุสลิมกันค่ะ เก็บหอย ชิมน้ำพริกกุ้งเสียบ เมนูขึ้นชื่อที่ได้รับการถ่ายทอดภูมิปัญญามาจากคนรุ่นเก่าในชุมชน หัดทำกะปิ ผ้าปาเต๊ะ สินค้าโอท็อปของเกาะปันหยี และก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกไม่น้อยเลยนะคะ ถึงแม้ว่าที่นี่ไม่มีหาดทรายที่สวยงาม แต่เกาะปันหยีก็ยังมีจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น และพระอาทิตย์ตกที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหนๆเลยทีเดียว ลองนอนโฮมสเตย์ค้างคืนกันดูสักคืนนะคะ แล้วก็สัมผัสให้เห็นถึงบรรยากาศด้วยตัวเอง รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังเลยทีเดียวค่ะ